บางครั้งความบาปของเราอาจทำให้เกิดความทุกข์ในชีวิต เพราะฉะนั้นเราเมื่อมีความทุกข์ในชีวิต เราต้องกลับไปมองคิดดูว่าเกิดขึ้นจากความบาปที่เราเคยทำกับพระเจ้าหรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบเก้า นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าวิกฤตการณ์ชีวิตนะครับ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด เพราะน้ำขึ้นมาถึงคอข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์จมอยู่ในเลนลึก ไม่มีที่ยืน ข้าพระองค์มาอยู่ในน้ำลึก และน้ำท่วมข้าพระองค์ ข้าพระองค์เหนื่อยอ่อนกับการร้องไห้ คอของข้าพระองค์แห้งผาก ตาของข้าพระองค์มัวลง ด้วยการรอคอยพระเจ้าของข้าพระองค์ คนที่เกลียดชังข้าพระองค์อย่างไร้เหตุผล มีมากยิ่งกว่าเส้นผมบนศีรษะข้าพระองค์ คนที่ทำลายข้าพระองค์ก็มากมาย คือพวกศัตรูผู้ใส่ร้ายข้าพระองค์ บัดนี้ข้าพระองค์จะต้องส่งคืน สิ่งที่ข้าพระองค์มิได้ขโมยไปหรือ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทราบถึงความโง่ของข้าพระองค์ ความผิดทั้งหลายของข้าพระองค์จะซ่อนไว้จากพระองค์ไม่ได้ ข้าแต่พระยาเวห์ องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพ ขออย่าให้บรรดาผู้ที่หวังในพระองค์ ต้องอับอายเพราะข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของอิสราเอล ขออย่าให้บรรดาผู้ที่เสาะหาพระองค์ต้องขายหน้าเพราะข้าพระองค์ เพราะเห็นแก่พระองค์ ข้าพระองค์ได้แบกรับการเยาะเย้ย ความขายหน้าได้คลุมหน้าข้าพระองค์ ข้าพระองค์กลายเป็นแขกแปลกหน้าสำหรับพี่น้อง และเป็นคนต่างด้าวสำหรับบุตรทั้งหลายของมารดา ความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์ได้เผาผลาญข้าพระองค์ และคำเยาะเย้ยของผู้ที่เยาะเย้ยพระองค์ตกแก่ข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ร้องไห้และอดอาหาร มันกลายเป็นการเยาะเย้ยข้าพระองค์
สดุดีบทนี้นะครับ ดาวิดได้บรรยายถึงความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสที่เกิดขึ้นกับท่าน และก็เปรียบเหมือนกับดาวิดบอกว่าเปรียบเหมือนตัวเองเนี่ยจมน้ำอยู่ในที่ลึกและไม่สามารถออกมาได้นะครับ ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับ ดาวิดได้บอกถึงสาเหตุของความทุกข์มีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับ ที่ดาวิดได้พูดออกมาในสาเหตุของความทุกข์ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ในข้อที่สี่เนี่ยนะครับ ก็คือความเกลียด และก็ชิงชังจนสามารถเอาชีวิตได้เลยนะครับ ในข้อที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นความโกรธระดับเลเวลที่สูงมากนะครับ เป็นความโกรธระดับที่แบบสามารถฆ่าคนได้เลย เหมือนกับคาอินกับอาเบลนะครับ ความโกรธระดับนั้นเลยในปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่ห้าถึงข้อที่หก ที่มีสองพี่น้องฆ่ากันที่คาอินไปฆ่าอาเบลนะครับ ความโกรธของระดับอยู่ขนาดนั้นเลยนะครับดาวิดจึงบอกว่าความเกลียดชังของความเกลียดชังดาวิดเนี่ยคนที่เกลียดชังดาวิดเนี่ยเยอะมากนะครับ จนเหมือนกับผมในศีรษะเลยนะครับและก็คนเหล่านี้สามารถที่จะเอาชีวิตท่านได้ด้วยนะครับดาวิดได้บอกแบบนี้นะครับอย่างที่สองนะก็คือความ <coughs> ความโง่เขลาของตัวเองนะครับ <coughs> ความโง่เขลาของตัวเองนะครับความบาปครั้งใหญ่ของดาวิดเรารู้ดีว่าคือการเอาบัตเชบามาเป็นภรรยาของตัวเองนะครับ ยิ่งแค่ไม่เพียงแค่การล่วงประเวณีเท่านั้นยิ่งใหญ่กว่าการล่วงประเวณีก็คือ <coughs> คือการ การที่ฆ่าคนนะครับก็คือการฆ่าอุริอาผู้เป็นสาผู้เป็นสามีของบาเชบานะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความบาปในดาวิดนะครับมีความทุกข์อย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผลของความบาปของดาวิดที่เกิดขึ้นนะคือบุตรชายคนแรกที่เกิดกับบาเชบานะครับคือป่วยหนักแล้วก็ได้เสียชีวิตไป นะครับคือกลายเป็น ตราบาปในชีวิตของดาวิดตลอดชีวิตแม้ พระเจ้าทรงยกโทษให้แล้วนะครับแม้พระเจ้าทรงยกโทษให้แล้วและดาวิดนั้นสำนึกบาปแล้วกลับใจใหม่แล้วดำเนินชีวิตใหม่แล้วแต่ความบาปก็ยังตรึงใจในชีวิตของเขาว่าครั้งหนึ่งเคยทำแบบนี้และมีเรื่องราวแบบนี้นะครับเพียงแค่ความคิดสั้นๆนะครับเพียงแค่เวลาช่วงเวลาสั้นๆแต่เป็นตราบาปตลอดชีวิตนะครับ อย่างที่สามนะครับคือความร้อนรนใจในเรื่องพระวิหารของพระเจ้านะครับในข้อที่เก้า ปรารถนาอย่างหนึ่งก็คืออยากจะสร้างวิหารของพระเจ้านะครับเพราะว่าดาวิดอยู่ในพระราชวังหีบพันธสัญญาเนี่ยก็อยู่ในเต็นท์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวิดก็เลยจะสร้างวิหารของพระเจ้านะครับด้วยใจจดใจจ่อนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของดาวิดก็คือ พระเจ้าไม่ให้สร้างนะครับพระเจ้าไม่ให้สร้างวิหารไม่ให้ดาวิดสร้างนะครับแต่พระเจ้าบอกว่า จะให้ลูกชายของท่านจะให้ลูกชายของดาวิดคนหนึ่งที่จะสร้างวิหาร พี่น้องรู้ไหมครับนั่นคือใครนั่นคือโซโลมอนด้วยนั่นเองนะครับที่สร้างวิหารของพระเจ้านะครับมาภายหลังนะครับ โซโลมอนก็เลยได้ก่อสร้างวิหารนะครับแต่ว่าการสร้างความการสร้างวิหารของโซโลมอนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ลงมือสร้างแต่ว่าดาวิด ได้ลงมือเตรียมหลายๆอย่างนะครับสิ่งต่างๆที่ต้องการเพื่อสร้างวิหารของพระเจ้าเพื่อโซโลมอนเนี่ยจะได้สร้างวิหารด้วยความสวยงามและออกมาสวย ในสิ่งที่ต้องการนะครับ อย่างที่สี่เลยคือการเยาะเย้ยของคนเยาะเย้ยนะครับในข้อที่เก้าเหมือนกันนะครับ คนเราคนเยาะเย้ยคนที่เยาะเย้ยดาวิดเนี่ยเยอะนะครับแล้วคนที่ดูถูกดาวิดเนี่ยเยอะไม่ว่าดาวิดจะทำดีก็มีคนดูถูกติเตียนไม่ว่าดาวิดจะทำไม่ดีก็เป็นขี้ปากนะครับก็แม้บางทีดาวิดจะทำดีในบางครั้งนะครับทำความดีก็เป็นขี้ปากทำไม่ดีก็เป็นขี้ปากหมายความว่ามีคนจะชอบนินทาพร้อมนินทาพร้อมใส่ร้ายเสมอดาวิดมีศัตรูรอบด้านครับทั้งคนที่ใกล้ตัวทั้งเป็นศัตรูของดาวิดจริงๆนะครับดาวิดศัตรูของดาวิดจริงๆก็พวกกลุ่มคริสเตียนะครับที่มาเป็นศัตรูและพร้อมจะทำร้ายดาวิดนะครับก็ คนที่ใกล้ตัวก็คือพวกคนที่ชอบนินทาชอบใส่ร้ายอะไรพวกนี้นะครับก็กลุ่มเหล่านี้เนี่ยกลุ่มที่จะพร้อมจะทำร้ายดาวิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณพระเจ้านะครับที่ดาวิดจบลงสดุดีบทนี้ นะครับโดยบอกว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระนามของพระเจ้าด้วยบทเพลงข้าพเจ้าจะยกย่องพระองค์โดยโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับพร้อมทั้งหนุนใจให้ทุกคนว่าจงสรรเสริญพระเจ้านะครับและอธิษฐานและฟังคำอธิษฐานและให้ทุกคนเนี่ยแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือจบลงบทที่หกสิบเก้านะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในดาวิดเนี่ย ชีวิตของดาวิดเนี่ยมีศัตรูมากมายท่านประสบความทุกข์มากมายหลายอย่างจากไม่ว่าทั้งความบาปของตัวเองไม่ว่าทั้งศัตรูที่รอบด้านนะครับไม่ว่าทั้งศัตรูที่ใกล้ตัวและที่ไกลตัวไม่ว่าทั้งลูกชายของตัวเองที่ชื่อว่าอับซาโลที่ต้องการตัวเองเมื่อเมื่อต้องการฆ่าตัวเองเมื่อทั้งซาอูลนะครับเมื่อทั้ง บาเชบาเมื่อทั้งเรื่องของพวกฟิลิสเตียก็คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นชีวิตเขาเรียกว่าหอกข้างแคร่ของดาวิดมาตลอดนะครับพี่น้องครับ แต่ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของดาวิดถ้าเกิดขึ้นกับ แต่ดาวิดพร้อมที่จะพร้อมที่จะเรียนรู้กับพระเจ้าและพร้อมที่จะขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาปัญหาที่เกิดขึ้น หากเกิดขึ้นด้วยความผิดของดาวิดดาวิดพร้อมที่จะสารภาพบาปและพร้อมที่จะเข้าหาพระเจ้านะครับพระเจ้าพร้อมที่จะปกป้องและให้ความช่วยเหลือดาวิดมีความเชื่อแบบนั้นแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความบาปการสำนึกผิดก็เกิดขึ้นในชีวิตของดาวิดเหมือนกันพี่น้องครับบางครั้ง ชีวิตของคนเราก็ไม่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 ต่างอะไรกันนะครับ บางครั้งเนี่ย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราต้องกลับมาย้อนคิดว่าเราเคยทำอะไรหรือเปล่าที่พระเจ้าไม่พอพระทัย และให้เรากลับใจใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมีอยู่หลายอย่างหนึ่งก็คือความทุกข์ที่เกิดจากอะไรครับตัวเองสร้างเอง นะครับความบาปที่เกิดขึ้นนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราต้องกลับมานั่งคิดว่าเราทำอะไรกับพระเจ้าและพระเจ้าไม่พอพระทัยอะไรกับเราบ้างและให้เราอะไรครับสารภาพบาปของตัวเองต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าพร้อมจะให้อภัยเสมอและพระเจ้าก็พร้อมจะช่วยเหลือพร้อมจะเป็นป้อมปราการให้กับเราเสมอกับสิ่งที่เจออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่รักครับให้เราเข้าหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าเมื่อเรามีความสุขเมื่อเรามีความทุกข์ก็อย่าลืมพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพร้อมจะช่วยเหลือเราเสมอ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีชีวิตนะครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่พร้อมจะช่วยเหลือทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครที่มีความทุกข์หรือหากใครที่มีความหนักใจ ที่ไม่สามารถจะอธิบายให้ใครได้ก็จงอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับแต่หากใครที่อยากจะรู้เรื่องของพระเจ้ามากกว่านี้ก็ขอเชิญที่คริสตจักรของเรานะครับเราพร้อมที่จะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับความรักของพระเจ้านะครับและก็พร้อมจะต้อนรับพี่น้องทุกท่านด้วยความอบอุ่นนะครับเพราะคริสตจักรของเราอยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคริสตจักรของเราก็อยู่ที่บ้านดูนะครับหน้าตลาดนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์นะครับและก็ขอพี่น้องทุกคนอยู่ใต้พระหัตถ์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตานะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ครอบครองเหนือทุกสิ่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือทุกอย่างอยู่เหนือกาลเวลา พระบิดาเจ้าข้าหากพี่น้องของเรา มีพี่น้องคนไหนที่ไม่สบายใจ มีความทุกข์ใจขอพระเจ้าทรงอภัยให้เขาและขอการนำพาที่มาจากพระเจ้า พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรและเมตตาด้วยเช่นกันสรรเสริญพระองค์เจ้าทุกๆเรื่องราวไปไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายได้อยู่ใกล้พระองค์และฝากในพระของพระองค์เชื่อและวางใจในพระเจ้าเสมอว่าพระเจ้าจะทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอขอบคุณพระเจ้าในความรักความเมตตาของพระองค์เราทุกคนนั้นฝากในพระของพระองค์และเชื่อวางใจในพระองค์อธิษฐานเชื่อด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพระเจ้าอวยพรครับ